ความหล่อของท่านโคสิก
คน ไทลาวคั่ง
ปี
ในภาคกลางของประเทศไทย อพยพจากลาวภาษาเว้าลาวไทยกะได
นั่งเลย
ดีเจวิทยุ อ่านี่เขากำลังทำงานให้ผมอยู่เนี่ยสมุนไพรโฆษณาเฮ้ยเพื่อน
เออ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับอ่านี่สายพ่อปฐม นี่ยอแซฟ
เลิกเดี๋ยว
นี่ผู้กับชลบุรี
ไอ้ย้อยยังไม่มาใช่ไหมย้อย
ร้อยอ่ะมันบอกมานี่
มามันต้องมาดิ
อย่างเดียว
อืม
ผู้ที่เกิดผ้าไตรขอเชิญครับเข้าที่ได้เลยใครเกิดผ้าไตร อาบุตรธิดาอยู่ด้านโน้นครับด้านโน้น เชิญท่านที่มีนามดังต่อไปนี้ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในการทอดผ้าบังสุกุล เพื่อจะได้อุทิศบุญกุศลเป็นวาระสุดท้ายให้แก่แม่บุญล้วนบุรี จึงขอกราบเรียนเชิญประธานท่านแรก ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์วินัยอาจแย้มสวนเป็นประธานท่านแรกครับทอดผ้าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนา
อนิจจาวัฏสังขาราเตสังอุปสโมสุ
ครับในนามบุตรธิดาขอขอบคุณท่านนายแพทย์วินัยอาเลขาคณะท่านชัยยาสะสมทรัพย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับขอเรียนเชิญท่านครับทอดผ้าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาท่านพระมหาสหัสปิยวันโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม พ่อท่าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาท่านพระมหาสมหมายสมาจารี ผู้ช่วยหัวหน้าคณะศึกษาวัดพระปฐมเจดีย์พิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม ครับในนามบุตรธิดาขอกราบขอบคุณพ่อท่าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาท่านพระสมุห์อภิสรอนาลโย วัดพระปฐมเจดีย์พิจารณาผ้า บังสุกุลครับผม ขอขอบคุณท่านปลัดธีรทัศน์บุญส่งนะฮะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณขวัญจิตอุดมสุขนิรันดรพ่อท่าบังสุกุลครับผมขอเรียนเชิญครับ ขอกราบอาราธนาท่านพระมหาอาจารยพงศ์สิรินทโล เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางเลนพิจารณาผ้า บังสุกุลครับผม กับในนามบุตรธิดาขอขอบคุณคุณขวัญจิตอุดมสุขนิรันดร รองประธานบริษัทเอเบกเอสเซจำกัดนะครับ ท่านต่อไป ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกประกิตมงคลฉันพ่อท่า บังสุกุลครับผมผู้ช่วยหัวหน้าคณะสี่ วัดพระปฐมเจดีย์ พิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม ครับขอกราบขอบคุณท่านพันตำรวจเอกประกิตมงคลฉัน จะได้กราบเรียนเชิญท่าน ในนามบุตรธิดาได้ให้กล่าวประวัติของคุณแม่ บุญล้วนบุรี ซึ่งมีประวัติโดยย่อ ดังนี้ คุณแม่บุญล้วนบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อคุยแม่ขินแม่กินบุญทรง มีพี่น้องรวมทั้งหมดหกคนก็คือหนึ่ง คุณแม่บุญล้วนบุรีเป็นบุตรคนโต ต่อมาท่านได้สมรสกับ คุณพ่อสำรองบุรี เสียชีวิตแล้ว มีบุตรและธิดารวมหกคนก็คือหนึ่ง นายบุญเลิศบุรี สองนางลักษณีบุรี สามนางมารินสุภลักษณ์ สี่นายมาโนชบุรี ห้านางมายุรีธรณิสร หกนางนิสาพัฒน์บุรี คุณแม่บุญล้วนบุรี เป็นคุณแม่ ที่น่ารักของลูกลูกหลานหลาน มีความอบอ้อมอารี มีเมตตา ท่านชอบทำบุญกุศล ตอนที่คุณแม่บุญล้วนบุรี ยังแข็งแรงมีสุขภาพแข็งแรง ท่านจะชอบทำกับข้าวอร่อยอร่อย ให้ลูกๆหลานได้รับประทาน และกับแขกทุกคนที่มาเยี่ยมเยียนคุณแม่ที่บ้าน คุณแม่บุญล้วนบุรี เมื่อมีอายุมาก ร่างกายสุขภาพ ไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ เบาหวาน เป็นเวลาอยู่หลายปี จนกระทั่งอาการป่วยเริ่มทรุดลงเรื่อยๆท่านมีอาการเบื่ออาหาร รับประทานได้แต่อาหารเหลวและน้ำที่เย็นๆกับขนมหวานได้นิดหน่อย ล้มป่วยบ่อยท่านจะล้มบ่อยครั้งจนกระทั่งอาการทรุดหนัก และบุตรธิดา ได้นำท่านส่งโรงพยาบาลพักรักษาตัว ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แพทย์ได้ตรวจและได้พบว่าติดเชื้อในกระแสเลือด คุณแม่ บุญล้วนได้เสียชีวิตลง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้ หกสิบ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ด้วยอาการอันสงบ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้เกิดมีขึ้นแก่บุตรธิดา หลานหลานญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง สิริรวมอายุได้ แปดสิบสี่ ปี วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมแม่ลาจาก ความตายพรากแม่ไป ไกลสุดแสน เหลือเพียงรอย อาลัยให้ลูกแทน สู่เมืองแมนแดนสวรรค์อันอำไพ ขอผลบุญความดี ที่แม่สร้าง นำส่องทางสู่ภพอันสดใส ลูกขอกล่าวคำอำลา จากดวงใจ จากนี้ไป ไม่ได้พบประสบกันณวันนี้ ลูกไม่มีคุณแม่แล้ว เหมือนดวงแก้ว หลุดลอย ไปจากฉัน ลูกจะนั่งนับคอยคืนและวัน ให้แม่นั้นกลับมาหาลูกยา คงเป็นฝันที่ไม่อาจเป็นจริงได้ แม้ดวงใจ แสนเศร้า และโหยหา ฝากเท่าธุลี ลอยไป ในคงคา เกิดชาติหน้า ขอเป็นลูกแม่แท้แน่เอ่ย จากลูกของแม่ทั้งหกคน เพื่อเป็นการไว้อาลัย ให้แก่คุณแม่บุญล้วนบุรี ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนไว้อาลัยครับผม ขอบคุณครับขอเชิญนั่ง และตอนนี้ได้กำหนดขออนุญาตกราบเรียนเชิญ คุณวีนาชินวัตร ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โดยเป็นประธานทอดผ้าบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นครับเพื่อเป็นการส่งวิญญาณคุณแม่บุญล้วนบุรี ให้ไปสู่สุคติอย่างสำเร็จภพด้วยเถิดคำนับหนึ่งครั้งครับผม ขอขอบคุณทุกท่านครับให้ทุกท่านครับเข้าซ้ายออกขวาครับต่อจากพระสงฆ์ต่อจากพระสงฆ์ครับเรียงมาตามลำดับเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ แขกผู้ใหญ่ที่สภาพของเราเชิญท่านเป็นประธานทอดผ้ามาเลยครับมาเลยครับ ต่อจากพระสงฆ์เลยนะครับเข้าเข้าซ้ายออกขวานะซ้ายมือเราจะตั้ง พานดอกไม้จันทร์ไว้ให้ วางแล้วให้ออกทางด้านนู้นลูกหลานคอยยกมือไหว้นะแล้วก็คอยมอบของที่ระลึกคอยมอบของที่ระลึก ครับในนามบุตรธิดาขอกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมในการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่บุญล้วนบุรีนะครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ และก็จะได้รับการขอบคุณจากบุตรธิดา ทางด้านขวามือ จะไหว้ขอบคุณท่านนะครับและก็ได้จัดของที่ระลึกไว้มอบ จะได้ร่วมกันมอบของที่ระลึกเป็นการขอบคุณ
การทำดี มุ่งมั่นในการทำดีไทยลาวคั่งนี้ไม่ใช่ขี้ไก่